มาทำความรู้จักกับในหน้าสิกรุงบรกเกอร์กันค่ะหากคุณมีบัตรในหน้าอยู่ในมือการเป็นในหน้าของสิกรุงบรกเกอร์ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะในหน้าสิกรุงบรกเกอร์นะคะเขาก็จะทำการตลาดแบบ Face to Face และ Digital Face to Face ซึ่งในหน้าของเราเนี่ยสามารถ ที่จะขายผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายผลิตภัณฑ์นะคะไม่ว่าจะเป็นประกันรถยนต์ประกันอัคคีภัยประกรันขนส่งหรือประกันสุขภาพและก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในหน้าจะต้องเป็นผู้ที่ประสานงานระหว่างลูกค้าเรื่องของเอกสารและนํากลับมาแจ้งงานกับเจ้าหน้าที่สีกรุงค่ะช่องทางการแจ้งงานนะคะสามารถแจ้งงานได้ที่ line add สีกรุงบล็อกเกอร์ตลอด24ชั่วโมงและแจ้งงานผ่านเจ้าหน้าที่สาขาในเวลาทําการเท่านั้นนะคะ นอกจากงานขายแล้วนะคะนายหน้าของศิีกรุงยังสามารถที่จะขยายสายงานได้ค่ะซึ่งการขยายสายงานนี้นะคะจะทําให้ในายหน้าเนี่ยได้รับในส่วนของค่าแนะนําและค่าสายงานเพิ่มขึ้นทั้งนี้ยังสามารถนําในส่วนของยอดขายส่วนตัวและยอดขายสายงาน นำมานับรวมกันเพื่อปรับระดับและที่มากไปกว่านั้นค่ะหากวันหนึ่งที่คุณไม่อยู่แล้วคุณสามารถโอนสิทธิ์นี้ให้กับทายาทตามกฎหมายของคุณได้อีกด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะสิกรุงโบกเกอร์ยังมีคอร์สอบรมต่างๆมากมายสําหรับสมาชิกในหน้าทุกท่านทั้งคอร์สที่เป็นคอร์สบังคับพื้นฐานของคอปพไม่ว่าจะเป็นคอร์สอบรมขอรับบัตรและคอร์สต่ออายุใบอนุญาตในหน้านอกเหนือจากคอร์สที่กล่าวมาแล้วเรายังมีคอร์สอบรมเพื่อพัฒนาความรู้ต่างๆอีกมากมายเช่นคอ คอร์สสเตปคอร์สแกสเตปคอสนอนมอเตอร์คอร์สผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตที่สําคัญสีกรุงบอกเกอร์มีเปิดคอร์สติวสอบเพื่อสอนในเรื่องของกฎหมายเบื้องต้นประกันภยัยจรรยาบรรณความรู้เกี่ยวกับประกันภยัยเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้สมาชิกก่อนลงสอบสนามจริงด้วยนะคะการจัดอบรมของเรานั้นครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วทุกภูมิภาคในประเทศไทยเลยละคะ่ะแต่ถ้าคุณไม่มีบัตรในหน้านะคะคุณก็ยังสามารถสมัครสมาชิกกับทางสีกรุงบอกเกอร์ เพื่อรับส่วนลดในการซื้อประกันภัยของตัวเองคู่สมรสหรือบุคคลที่มีนามสกุลเดียวกันเท่านั้นนะคะแต่ส่วนลดนี้จะไม่นับรวมเป็นรายได้จากการขายนะคะวันนี้เราได้ทําความรู้จักกับการเป็นนายหน้าสีกรุงโบรกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครสนใจที่จะเข้ามาร่วมงานกับเราสามารถติดต่อสอบถามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะสําหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ